สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เราอยู่กับการรีวิว Buddyfight จากชุด เอส บี ที ศูนย์หก หนึ่ง แล้วก็ขีดสองนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเรารีวิวแวนการ์ดที่เป็นของ Bang Dream ไป รอบนี้เรามาที่ฝั่ง Buddyfight กันบ้างนะครับ ซึ่งในเวลาใกล้ๆกันเนี่ยไทย Buddyfight เนี่ยก็ได้เปิดตัวชุดนี้ออกมานะครับ ใกล้ๆกับตัว Bang Dream ออก วันนี้เราเลยมารีวิวตัวนี้ด้วยนะฮะ ซึ่งมันเป็นชุดเสริมสำหรับ Buddyfight ภาคชินนี่แหละ ซึ่งออกมาทั้งหมด สอง ชุดนะฮะ ออกมาเสริมให้กับทั้งสายพระเอก แล้วก็ Legend World แบบเต็มๆ จุกๆ ไปเลยนะ ทั้งสองชุดนี้เนี่ยก็มีการ์ดสุ่มหลังกล่องให้เหมือนเดิมนะครับนะ แล้วก็ขีดหนึ่งเนี่ยก็ออกมาเสริมให้กับ Dragon World นะครับนะ ซึ่งก็จะเป็นสายพระเอกนั่นแหละ ก็คือ G Boost View นั่นเองนะ ซึ่งมันก็จะมีความสามารถในการสร้างความเสียหาย แล้วก็เพิ่มเลือดตัวเองนะครับ ตามจำนวนครั้งที่โจมตีได้ หรือว่าจะเป็น Danger World ที่อยู่ในชุดนี้เหมือนกัน ก็จะเป็นสายใหม่ของ Danger World ที่ชื่อว่า Dangerous Will G นะครับ ซึ่งมีความสามารถที่มากขึ้นตามจำนวนตัว Dangerous Will G ที่อยู่ในโซลด้วยนั่นเองนะ ซึ่งก็เป็นสายใหม่ที่น่าสนเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันนะครับ แล้วก็ตัวของชุดขีดสองเนี่ยเหมาะสำหรับใครที่ชอบเล่น Legend World มากๆ เพราะว่าชุดนี้บล็อกนี้ Legend World มาทั้งก้อนเลยนะครับนะ มาแบบจุกๆเลยก็คือบล็อกนี้มีแต่ Legend World ล้วนๆเลยนะครับ ออกมาเสริมให้กับทั้งสายใหม่อย่างสาย Double Buddy ตอนนี้ก็มี Buddy ตัวใหม่ออกมา เป็น Buddy สามตัวแล้ว Triple Buddy ก็จะเก่งมากขึ้นนะฮะ หรือว่าสาย Messiah Arm นะครับ ก็คือสายฆ่ามังกรนั่นเองนะ ก็จะเป็นสายที่แบบ anti มังกรโดยเฉพาะเลยนะ เออ ก็จะเน้นแบบมันจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามที่เป็นมังกรเนี่ยเล่นได้ยากมากนะครับ แล้วก็จะมีอย่างตัวของเสริมสายจุติออกมาให้ด้วยนะ อือฮึ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในชุดนี้จะมีอะไรกันบ้างนะ เออ แล้วก็แจ้งก่อนว่า สอง ชุดนี้เนี่ยก็จะราคากล่องละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่การในชุดกันเลยครับ โอเค อ่ะ เปิดขึ้นมาปุ๊บ การ์ดสุ่มไว้นี่ อันนี้ไม่ใช่การ์ดสุ่ม แล้วก็การ์ดสุ่มอยู่นี่ โอเคมา เดี๋ยวเรามาดูที่การ์ดในชุดกันนะครับ อ่ะ อย่างตัวแรกนะฮะ ที่เป็นฟอยล์เนาะ ให้มาหน้ากล่องก็จะเป็น Evolution Thunder Garbage Dragon นะครับ เป็นไซส์สามนะฮะ แต่ว่าลดไซส์เหลือไซส์หนึ่งได้นะครับ เป็นของมังกรเทพเนาะ ใบนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน โอเค ถ้าสมมติว่าจะอ่านเทคก็สามารถ pause ได้เลยนะฮะ เพราะว่าถ้าให้ผมอ่านเทคหมดก็คลิปน่าจะยาวมากๆนะ โอ้ เสริมสายบัตรไอนะครับ แสงฟ้าระบำมืด Dancing Racer นะฮะ ไซส์สาม มังกรผู้ลืมตาตื่น ชูทูรูมกาดราก้อนนะครับ โอเค อ่ะ เดียวกาดรานะฮะ ปึ๊บ ประมาณนี้เนาะ มังกรเทพผู้ลืมตาตื่นทีกวาดรา มังกรเทพผู้ลืมตาตื่นรูเอกราดานะครับ มังกรเทพโอดิโอเน็กเซสนะครับ ชึบ เจ้าชายมารดาวตกเทนดัสนะครับ กาโพเซลลาลีแดนะ โอเค ไซส์ศูนย์ อ่ะ ขอเสริมมังกรเทพอีกแล้ว ไซส์ศูนย์เหมือนกัน กาแลคูนนะครับ คลื่นกระแทกดาบวิบัตินะฮะ ใส่มังกรเทพ ความเกลียดชังนิรันดร์นะครับ เวทเซตของมิตินะฮะ มิติ ปึ๊บ ดราก้อนกรีฟนะครับ โอเค กาอีแกรนนะครับ เล่นกับ อาร์ จี Boost View ด้วยนะ กาอีชิลนะฮะ ฟึบ จิตเหล็กโลหิตมังกร อินไวรอน ดาดานเทอริทอรี่นะครับ ชึบ กาอีแดนเซอร์นะฮะ ดาบมังกรเทพกาไนฟ์ไนฟ์นะครับ คมดาบปีกแสงมังกรเทพกาไวเวิร์นซอสนะฮะ โอเค มีแฟกดากอนให้ด้วยนะ แล้วก็เป็นฝั่ง Danger World ครับ อันนี้เป็นของยังกี้ใบใหม่นะครับ อสูรฟ้าไร้เทียมทานซูกะกะกายานะฮะ อันนี้เหมือนเหมือนตัวกาเซเวิร์สเลยนะครับ เมื่อจำนวนการ์ดบนมือคู่แข่งเพิ่มขึ้นนอกเหนือจาก Start Phase คู่แข่งทิ้งมือหนึ่งใบ โอ้โห ไม่ธรรมดาฮะ แล้วก็ไซส์เหลือหนึ่งได้นะ โอ้เต่งโอ้เก่งมากเลย ตีหมื่นอะไรเงี้ย double attack penetrate แล้วก็ใส่อาวุธอยู่ไซส์เหลือหนึ่งเองน่าสนใจมาก อ่าแล้วก็ Danger World สายอ่า Dangerous Jewelry นะครับ เป็นสายผักของเรานี่เองนะฮะ อาวุธยุทธการ Dangerous Vegan Curry นะครับใบนี้ก็น่าสนใจมากนะบอกว่าเริ่ม turn เรา heal สิบแต้มนะ ชิวๆเลยใบนี้ แล้วก็การนี้ได้รับความสามารถของ Dangerous Jewelry ใน soul นะครับที่ดั้งเดิมเป็นสองหรือต่ำกว่าทั้งหมดนะครับ การนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้นะแล้วก็ไม่ได้รับความเสียหายด้วยนะ มี soul สามใบจ่ายสอง gauge โอ้โหตูสองหมื่น power สองหมื่นน่าสนใจมากนะ นี่มันมหันตภัยร้ายดีๆนี่เองที่เพื่อน attack ด้วย แล้วก็ heal ทีละสิบทุก turn ทุก turn ทุก turn อะไรเงี้ย แล้วก็มี skill มากขึ้นด้วย เฮ้ย น่าสนมากสายนี้ อ่าฮะไต้ฝุ่นอันธการไทแลนด์เซเบรัสนะครับที่สายเซเบรัสนะ พันจ่าฟักทองนะ คือ Dangerous Jewelry มันน่ารักมาก พันเอกพริกหยวกนะครับ ร้อยโทมะเขือยาวนะครับ ผู้หมู่มันฝรั่ง อือฮึผ่านไปพันโทมะเขือเทศนะฮะ อ่า หัวหน้าแครอท ชึบกัปตันแอสปารากัสโพโทอาวุโสปาปิก้า ชึบพันตีหอมใหญ่นะครับ ไปเร็วๆ อ่ะ อร่อย อร่อยเกินไปแล้วนะฮะ เวทมนต์ เฮ้ย ชื่อน่ารักมากเลย ทำลาย monster ที่เป็น Dangerous Jewelry หนึ่งใบบนสนาม heal สองจุดสอง กินผักหนึ่งอันนะ ได้ ability เพิ่มเลย <laughs> ชึบ แล้วก็ส่งตรงจากฟาร์มนะครับ อู้ art น่ารักมากเลย เฮ้ย มันน่ารักอะสายนี้ เฮ้ย ใครแบบสนใจน่า น่าเล่นนะผมว่า ถึงฤดูแล้ว หน้านี้ผักจะสดกรอบที่สุด โอ้ดูดิ อันนี้เป็นเคยออกมาแล้วนะครับ เป็นเหมือน promo อะไรเงี้ย สายตาน่าสะพรึงกลัวนะครับ เล่นกับยังกี้นะ หม้อปรุงอาหารเลิศรสรุ่นเพิ่มแรงดัน อาสึเรียวคุโห ชื่อยากมาก ขวานหอกเขี้ยวอัคคีคิจินกำราบมารเนี่ยโอ้ตีสี่ขีนะสายไทยแลนด์ น่าจะสนุกแล้ว สายไทยแลนด์ออกเสริมมาใหม่นี่อ่ะ แล้วก็ไม้ตายนะเป็นนี้เก่ง อ่าคำกำหนดชะตา วิทยายุทธการัสทอสนะครับ เป็นใบที่ดึงมือคู่แข่งได้ดีมากๆเลยชึบ โอเค impact อีกแล้ว อันนี้เป็นเอาไปกิน ปืนใหญ่พิฆาตพวกไม่กินผัก จ่ายสอง gauge ยิงหนึ่งแต้มตามจำนวน monster ที่เป็น Dangerous Jewelry ที่อยู่ใน drop zone นะครับ ที่แตกต่างกัน ว้าว เอาผักยิงเลย <laughs> เฮ้ย ชอบชอบ น่าสนใจมาก Dangerous World นะครับ เป็น flag ให้มาด้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็น อ่ากาก้านะใบใหม่กาเกนทัวร์ slash ไวเวิร์นะครับ เป็น G Boost View เนาะเริ่ม attack phase จั่วการ์ดหนึ่งใบจนจบ turn นี้ การ์ดทุกใบบวกห้าพัน แล้วก็หากมังกรเทพใบอื่นบนสนามจนจบ turn นี้ เมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดบนสนามเราโจมตี heal หนึ่งยิงหนึ่งนะเออตีสิบ wave ก็ชิวๆเลย <laughs> โอเค แล้วก็ Revenge นะครับเป็นอ่า dual card นะฮะ ระหว่าง Legend กับ Dragon อ่ะ Sweet Happy Time นะครับ น่ารักมากใบนี้อ่ะน่ารัก ชึบอ่า แล้วก็ reprint นะครับ นี่แหละแผ่นเด็ดนะฮะ อ่า reprint ออกมาให้ด้วย อือชึบ แล้วก็ Our Knight คูก้าเอนะครับ เป็นผู้สำเร็จโทษด้วยนะ อือ โอเค การรักษาที่ต้องเสียใจภายหลังนะครับ อ๋อ พวกนี้ reprint Tyrant มาให้นะ เผื่อแบบเผื่อจะจัดเล่นอะไรเงี้ย อ่าฮะ Tyrant เซอร์บรัสนะครับ Tyrant Healer นะฮะหมาป่าหวยเดินลมปราณนะครับ อ่าฮะผนึกสี่ทิศคลั่งนะฮะ แล้วก็ Impact อืม Monster Impact นะครับ เป็นอ่า Cerberus Violent Gazer นะครับ บวกคีตาม item นะฮะตีขี้แตกเลย แล้วก็สุดยอดแรงกดดันนะครับใบนี้ก็ reprint ออกมาให้ โอเคค่อนข้างโอเคเลยนะ อืม ประมาณนี้นะครับสำหรับการในชุดนี้ถือว่าน่าสนใจมากนะผมว่ามีแบบ reprint Tyrant ออกมาให้ แล้วก็มีสายใหม่อย่างเนี่ย Dangerous v e l g นะครับ สายผักนะฮะ แล้วก็ของเสริมของสาย Dragon World สายมังกรเทพนะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็การ์ดสุ่มนั่นก็คือชุบ อืม เทพอัศนีโวเทครานะครับ เป็น Triple Buddy นะฮะ ก็เท่มากใบนี้ นี่มันก็จะเอามาต่อกันอย่างนี้ อันนี้ก็คือตัวเก่าใช่ไหมที่มันต่อกันนี้ถูกไหม แล้วก็แมกมาฮอรัสใช่ไหม แต่เนี้ยเราก็จะต่อกันนี้แทน บึ้มอย่างนี้เลยเท่ไหมประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น Triple Buddy นะฮะ ก็ Buddy สามตัวไปเลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็คนนี้ก็เก่งด้วยนะ โอเค ต่อมาเป็นบล็อกที่สอง อันนี้การ์ดสุ่มนะครับ โอเค เปิดตัวหน้ากล่องมานะครับ จะเป็นอัครเทวดาผู้เที่ยงธรรมกาเวลนะครับ อันนี้เป็นอีกร่างหนึ่งของกาเวลนะ ซึ่งเก่งมากนะครับใบนี้ไซส์สามนะครับ มี skill บอกว่าเริ่ม final phase คู่แข่งนะ ถ้า turn นี้ได้รับความเสียหาย ห้า หน่วยหรือมากกว่า heal คืน ห้า แต้มครับ และยิงเขา ห้า แต้ม จากนั้นนำไม้ตายที่เป็นขบวนทัพสวรรค์ไม่เกินหนึ่งใบจากกองขึ้นมือและสับ ซึ่งแบบมันเป็นอะไรที่แบบโคตรโกงอ่ะแล้วมันก็มี skill จุติใช่ไหมคือหลายๆคนคงรู้จักสายนี้อยู่แล้วถูกไหมครับ แล้วก็คือความเก่งมันคือแบบถ้าฝ่ายตรงข้ามแบบตีเราไม่ตายอ่ะแล้วยิงเราเกิน ห้า แต้มอะไรเงี้ย หรือว่าเรายิงตัวเองก็ได้ ห้า แต้มเขาปิดเราไม่ได้อะไรเงี้ย คือเรายิงสวนไป ห้า แต้มหยิบไม้ตายมายัดหน้าเขาอีก ห้า แต้มก็คือเขาตายเลยนะ สิบ แต้ม คือคือมันมันง่ายเกินไปผมว่าเออมันแบบเก่งมากเลยแบบนี้นะฮะโอเค แล้วก็จะเป็นอันนี้เป็น Legend Dragon นะครับกุนซือใหญ่แห่งค่ำคืนก่อนเผด็จศึกเฮากาดากูรูด้านะครับโอเคไซส์สาม Projection Shell Sea Good นะฮะโอเคสายจุตินะครับ ทหารชาวสวรรค์ซาคีเอลนะครับโอ้อาสวยมากอ่า Projection Shell Siegfried นะครับโอเค Projection Shell Sra Etaona นะครับ เป็นสายใหม่นั่นแหละ สายข้ามมังกรอย่างที่บอกนะ เมสยาอาร์มนะครับ ไอ้พวกนี้นี่สายข้ามมังกรหมดเลย เฮ้ย art มันเท่นะเนี่ย เออ เป็นไง เหมือนกัน Projection Shell Dasmat นะครับ อืม Projection Shell Giorg นะฮะ อันนี้เป็นเทพอัศนีแห่งตำนานโวเทครานะครับอ่าฮะ แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่เราสุ่มได้เมื่อกี้นะ อีกตัวหนึ่งอืมคนละตัวกัน โอเค แล้วก็ทหารชาวสวรรค์เอลซ่านะครับโอเคสายจุตินะ มังกรเรืองระบำใต้จันทรามากิลกิสนะครับ โอเค Projection Shell Beowulf นะครับ โอเค นักสู้ผู้แบกขวานยักษ์โฮปนะฮะ ชึบ อ่ะ ตัวนี้แหละ เทพอัศนีโวเทครานะครับ ไอที่เราสุ่มได้เมื่อกี้ อืม พอคาโลไฟยูมนะครับ ชึบ แสงรางนักริมน้ำ คาคาเตะ อ่าฮะ ชูสฟิลอาฮารามาสประตูแห่งโชคชะตาที่ถูกเปิดนะครับ โอเค การเตรียมใจที่จะปกป้องโอ้เท่มาก ชัยชนะที่อยู่ในกำมือคาฟาราบาบะนะครับ โอ้เท่มาก ชึบไว้รีเควสนะฮะ โอ้โหเท่ ชอบชื่อ อ่ะ ใบนี้ reprint ใบใบเก่งด้วยนะฮะออสปิล่ากาดนะครับ อ่า Dragonis Pressure นะครับ Iptos Istis นะครับ ชุบซีนีหาจากแดนสวงชานมามนะครับ โล ปึ๊บทาราบูลูชี การชี้นำทางครั้งใหญ่คีฟูนะครับ ชึบ คมดาบแห่งความมุ่งมั่น โอเค อ่าเมสยาอาร์มซิกเบลดนะครับ น่าสนใจมากๆ ผมบอกว่าเมื่อตียกเลิกความสามารถทั้งหมดของการ์ดที่มีคุณลักษณะ dragon หรือมังกรบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบแล้วนำลง drop zone นะฮะ เมื่อ monster ที่มีคุณลักษณะ dragon หรือมังกรเข้าสู่สนามคู่แข่ง เราสามารถทิ้งมือหนึ่งใบแล้ว tap การนั้นได้ มี triple attack มี penetrate triple แล้วก็ soulguard ตีสามหมื่นแล้วก็เป็นซาตาวิรชนแกรมนะครับ สายฆ่ามังกรเท่านั้นแหละ ดาบแห่งมิสฮะ อ่าธนูแห่งด็อกกี้ เมสยาอาร์มซิกเซเบอร์นะครับโอ้โหอลังการจังเลย อ่า ตีห้าคินะครับ อี พี คอร์สคือบอกว่าเมื่อตียกเลิกแล้วนำลง drop เหมือนเดิมเนาะมีเคาน์เตอร์ เมื่อการ์ดที่มีคุณลักษณะ dragon หรือมังกรทำการโจมตีใส่พลังชีวิตเราโดยไม่ใช่ link attack ยกเลิกทันทีนะครับ ก็ต้อง link attack เข้ามาเท่านั้นนะแล้วเราก็ปาโล่อะไรอย่างงี้น่าสนใจ ดาบวีรชนเบามุงนะฮะชุบสารานุกรมปีศาจ เค Impact สาตาลับพิฆาตมังกรแร็กนาเฟลมจ่ายสองสร้างความเสียหายหนึ่งหน่วยตามจำนวน monster ที่มี dragon หรือมังกรในชื่อการ์ดที่แตกต่างกันใน drop zone คู่แข่งความเสียหายนี้ลดไม่ได้ด้วยนะ ก็คือสายมันแบบเน้น anti มังกรมากๆอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้แบบมังกรมันก็แทบจะทุก deck เลยไหมที่เป็น meta ตอนนี้เออ ก็น่าสนนะ น่าลองเล่น แล้วก็น่าจะคล้ายๆกับบล็อกเมื่อกี้แหละรีเวนนะครับสวินแฮปปี้ไทม์นี่แหละแผนเด็ดนะครับอ่าฮะ แล้วก็อันนี้พวกนี้เป็น Repen Legend World นะ เผื่อได้ใช้นะครับอ่าฮะ ปักษายักษ์ Thunderbird นะครับ Folklore of Leader Saha นะฮะ พูดแห่งดินโนมนะครับซิลฟงานนี้ของเราพูดนะ Impact ชึบซักคิวบัสผู้มีดวงตาสีแดงนะครับ ผู้นำมาซึ่งสายลมฤดูใบไม้ผลิซิลนะครับ โอเค นายนิรยาบาลผู้พิทักษ์สมบัติซอนดาดักฮานะครับ การกวนประสาทของเหล่าโทรล ชึบยูนิคอร์นผู้ภักดีนะครับมาคิโอเนสอลิซาเบธนะครับ คุณโคกระดูกสเกลแคนดี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายผู้หยกล้อกับสายลมซิลนั่นเอง โอเคตามนี้นะครับ โอเคอ่ะก็แน่นอนอย่างที่บอกว่าชุดนี้ legend ล้วนๆเลยนะครับ ก็มีทั้งสายสายฆ่ามังกรนะแล้วก็สายมังกร แล้วก็ของเสริมนิดหน่อยของสายพวกจุติหรืออะไรต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ น่าสนมาก แล้วก็ชุดการสุ่มก็คือชุบอืม <laughs> เหมือนเมื่อกี้เลย แต่ว่าเป็นอ่า เอส พี นะครับ อันนี้เป็น บี อาร์ นี่ความแตกต่าง เทพอัศนีโวเทกรานะครับ อ่ะ หมดแล้วเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูการ์ดสุ่มทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในชุดนี้ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะฮะ อ่ะ อย่างอันนี้ก็คือที่เราเห็นกันไปเนาะ เทพอัศนีโวเทกรานะครับ แล้วก็จะมีนี่ด้วยกาเกนทัวร์สแลชไวเบิร์ดนะครับ ก็คือตัว จีบูสวิวนั่นแหละ ซึ่งก็จะมีสุ่มแบบนี้ด้วยนะ อืมเป็นกรอบทองอย่างนี้ อ่า แล้วก็อัครเทวดาผู้เที่ยงธรรมกาเวลนะครับใบนี้เป็นตัวหน้ากล่อง แล้วก็มีสุ่มด้วยนะ สวยมาก นี่เป็นไง โอเค art สวยนะครับ แล้วก็ตัว Slash Wyvern เหมือนเดิมแต่เป็น บี อาร์ สีเขียว อือฮึนี่แล้วก็ไซส์สองนะครับ Projection Shell Siegfried นะครับ ใจหนึ่ง gauge ตัวมันไม่ถูกมันด้วยความสามารถของการ์ด เมื่อลงมานำ item ที่เป็นบาวมุงหรือว่าซีเซเบอร์จากกองขึ้นมือได้เลยนะ แล้วก็ critical ของเมสยาอาร์มที่มีการ์ดอยู่ใน soul จะไม่ถูกลดด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นใบที่เราสุ่มได้เมื่อกี้เหมือนกัน ก็จะเป็นที่อัศนีเวิร์นเทครานั่นเองโอเค มีตามนี้นะสำหรับการ์ดสุ่มในชุดนี้ก็จะมีให้ทั้งหมด หก แบบด้วยกันตามนี้นะครับ ก็ลองไปสุ่มกันได้นะว่าเฮ้ยใครจะสุ่มได้อันไหนอะไรเงี้ย ถ้าสำหรับผมก็ใบนี้สวยมากเลย อือฮึมีประมาณนี้นะครับ ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับการรีวิวการ์ดจากชุดอ่า เอส บี ที ศูนย์หก ทั้งขีดหนึ่งขีดสองนะครับ ก็ใครที่เล่น Legend World เนี่ยมาชุดนี้เลยนะฮะ ใครที่อยากจะเล่นสายใหม่หรือว่าเอาไปเสริมสายแบบ Legend Dragon น่ะก็เปิดชุดนี้คุ้มมากๆนะครับ แล้วก็ใครที่เล่น Dragon กาก้าก็เปิดชุดนี้นะ หรือว่าอยากลองเล่นสายใหม่อย่างสายนี้ผมว่าน่าสนใจมากเลย ใน d r a s f u j เนี่ยนะครับ คือ art มันน่ารัก แล้วก็แบบการ์ดมันดูน่ารัก แล้วก็ skill มันดูเล่นง่าย โอเค งั้นก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หม้อปรุงอาหารเลิศรส หม้อปรุงอาหารเลิศรสรุ่มเพิ่ม หม้อปรุงอาหารเลิศรสเพิ่ม หม้อหม้อปรุงอาหารเลิศรสเพิ่มแรงดัน หม้อหม้อปรุงอาหารเลิศรส หม้อปรุงอาหารเลิศรสรุ่นเพิ่มแรงดันอาสึเรียวคุ